สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับเพจ VG Card Shop นะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะวันนี้ก็จะเป็น deck กลับมาเล่นนะ ชื่ออะไรนะขอรับมา
ขุดมาเล่น
ขุดมาเล่นนะขุดมาเล่นก็คือขุดชุดของ CD09EX นะครับอัศวินราชสีห์ทองคำโกเอเซลนะโกเอเซล Goldpaladin เอเซลนะก็เน้นในการเรียกพวกเลยแล้วก็เพิ่มพลังนะของ Goldpaladin นะครับ ของแอมเนี้ย
แล้วก็เป็นอันนี้เป็น CD 22 นะคะ deck เทพมังกรข้ามเวลา นักษัตรกาลเวลาเกียร์โคนิเคิลนั่นเอง ก็เล่นกับ skill Time Leap นะ โอเค
ก็ในกล่องของ CD09EX นะมันก็จะมี trigger ที่เป็น trigger หมื่นอยู่นะครับแต่อันนี้แอมิโนปอก็จะไม่ใช้นะเพื่อจะได้เป็น trigger 5,000 สู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็2กล่องก็เล่นได้เลยนะไปชุบชุบนะ ฝั่งของใครเริ่มก่อนนะ
เกียร์เริ่มก่อน
เกียร์เริ่มก่อน
จั่วหนึ่งใบ ก็ ride เป็นนี่เลย Steam Sniper Lishma ผ่านแล้ว
จัว ride เป็น ราชสีห์แดงเพลิงโฮเวลนะเมื่อเข้าสู่ช่อง rear จะได้หงายกับได้ soul นะ ถ้า vanguard เป็นเอเซลนะแล้วก็อัศวินผู้เพียบพร้อมกาเลตนะเป็น 8,000 ไม่มีอะไรมา boost ตีเลย 7,000
พันไม่ป้องกัน
stand อีกไหมล่ะไม่มี
ได้ draw trigger จั่วหนึ่งใบ
13,000
13,000นี้ 12,000 กัน 5,000
ไม่ป้องกัน จบ turn
แล้ว จั่วหนึ่งใบ
ไม่ทำอะไรละหมดละ
ride เป็นโคโนสปินเซอร์เพนยืน 10,000 ลงอันนี้พันซารีโวไทเกอร์ มี skill เมื่อลงมาสามารถ counter blast 1แล้วก็ rest นักษัตรกาลเวลาไปอื่น1ใบ แล้วก็บายการ์ดใบบนสุดถ้าเป็น นักษัตรกาลเวลาจะได้จั่ว1แล้วก็ unit นี้บวก 2,000 บาย
นักสักการเวลา
นักษัตรกาลเวลาได้จั่ว 1ใบ
ได้จวนหนึ่งใบ counter blast หนึ่ง
blast 1ตัวนี้บวก 2,000 เป็น 10,000
อืม
ก็ลงอันนี้
อืม
โคโนเอทอสแจ็คเคิลอันนี้ไม่มี
อืม
skill อะไรต้องติด GB โอเค
อืม
โจมตีเลย 7,000 โจมตี
ไม่ป้องกัน
10,000 โจมตี
ไม่ป้องกัน
เช็ค ไม่มีอะไร
critical มัน 10,000 ใช่ไหมบวกให้
อันนี้ 10,000 ให้เหลือ
rear บวกให้ rear บวกให้ rear
ตัวนี้มันทำอะไรได้อะ
อันนี้ skill ของตัวเริ่มนะครับเมื่อ เราเป็น ราชสีห์ฝึกหัดคลิปเนอะ แล้วก็ใบนี้เอาใบนี้กับใบนี้เข้า soul ถ้าเรา ride เป็นตัวเกรด2เนี่ยเราสามารถ เอาสองใบนี้เข้า soul เพื่อที่จะ ride เป็น บลอนเอเซลได้
โอ้งั้นตีเลย
การ์ด 5,000 บวกให้แล้ว
ผ่านแล้ว
Stand and Draw นี่ ปึ้ง สุดยอดอัศวินเบอร์แมนนะครับ ความสามารถนี้นะ active บอกว่า เราเอาคลิปคือใบนี้ แล้วก็กาเลตอย่างละหนึ่งใบเข้าสู่ soul ถ้าเรามี unit ที่ชื่อว่าเบอร์แมนในช่อง vanguard นะ
อืม
นี่มีเบอร์แมนในช่อง vanguard เข้าสู่ soul เราจะได้บลอนเอเซลเข้ามา ride เลยนะครับ
โอ้เร็วมากเลย
จริงๆ ถ้ากล่องมีปลด limit break มันก็จะดีมากเลยนะ มาใช้ skill limit break ได้
อืม
แล้วก็ นี่บันเดมาเกสนะ นี่ตี12
อืม
ไม่มีอะไรเลยอะไม่มี limit ไม่มี limit break
อืมต้อง limit break สี่
ใช่ ลงแล้วกัน เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard เราเป็นเอเซลนะที่กำลัง stand อยู่ เราค้นหาการ์ดที่มีคำว่าเอเซลหนึ่งใบจากกองแล้วมา ride
อืมแล้วอีเซลได้อีกใบหนึ่งโอ้ก็13,000เลยเหรอ
ปุ้ง อันนี้บอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ มันซิสเตอร์เอเซลเนอะ ไอ้แล้วนี้บอกว่าจะบวกพลังให้5,000ด้วย unit นั้นจะได้บวกพลัง5,000เนอะ
อืม
ride นะครับ แล้วอันนี้บอกว่าจะปลดล็อก unit ทั้งหมดนะที่เป็น clan Goldpaladin 5ใบ unit นี้จะได้บวกหมื่นบวกคีและเมื่อจบ turn จะได้ soul charge 1นะจ่ายของ counter blast แล้วก็2 soul
อืม
ซิสเตอร์เอเซล อันนี้เป็น16,000เดี๋ยวแล้วก็ใน turn คุณ unit นี้จะบวก 1,000 ตาม rear guard clan Goldpaladin ของเราเนะก็บวก 2 ตัว
อืม
ก็ 13,000นะ13,000
อืม
13,000 18,000อันนี้18,000อันนี้ 9,000ตีก่อน
อืม
9,000ตีได้ข้าง ตีได้ข้าง ข้าง ข้างนี้กันตีเจ็บ
9,000ตีข้างนี้ อืม อืมตายค่ะ
18,000
18,000ไม่กาด
ต้องได้หนึ่ง สองไม่มีอะไร
อุ้ย เออ
12,000 12,000 12,000ตี
อากาศแล้วกัน
โอเคจบ turn
เทิร์นก็เทิร์นรอ
เราได้ ride ก่อนนะแต่ฝั่งข้ามก็จะได้ stride ก่อน
ไลท์เป็นโคโนเจ็ตดากอนจี สไตล์ เมทัลพันษาสปิริตเพกาซัส ใช้ skill โคโนเจ็ตจีก่อนเนาะ ก็คือ Time Leap 1ใบ เอาเกียร์2ลงมา เกียร์2มีดีไหม ก็ได้นะ จะได้จั่วอ๋อแต่ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้หมด เกียร์2ตัวอื่นไม่มี skill อะไรแล้วเนาะ ไม่มีอะไร
อ๋อ นี่ Time Leap นะ
ใช่ Time Leap ถ้าหาก็คือหาเกียร์1 ได้ 2ใบ
อ๋อถ้าเกตอ๋อ มันต้องใช้ Counter Blast
ไม่มี ใช่
ถ้าเกิดมี Counter Blast เหลือก็จะได้ rest จั่ว
ไม่เป็นไรอ่ะใช้ Counter Blast 1หาได้2ใบ
เป็นเกรดหนึ่ง
เป็นเกียร์1 2ใบ ตัวนี้แหละ
ตี11เลย อ๋อ ก็จะได้หงายเทน ได้หงายตัวเองหนึ่ง ก็เป็น12
12เอาไปอีก
อืม
โอเค โจมตีตัวนี้ตี
ตี 12
12ใช่ไหม ตัวนี้
หมดแล้ว
ไม่มีอะไร ตีเลยอันนี้12 17
ได้
ตีเลยอันนี้27
ไม่ป้องกัน
first check second check third check stand trigger บวกพลัง
Stand draw trigger บวกพลัง
บวกให้คนนี้เนาะ
บวก van
บวกแวน
มี16
มาตีคนนี้ก่อน คนนี้ 17ตีเลย
ตายตาย
อันนี้11 12 19
19ขออีก5,000 5,000
ผ่านแล้ว กลับบ้าน
Stand and draw Strike นี่ ราชสีห์ผู้ชำระบาปนะมิทิลเอเซลนะครับ จ่าย1 counter blast เลือกหงายตัวเองเนื้อใน G Zone ถ้า heart เป็นเอเซลจะปลดล็อกการ์ดที่ถูกล็อกทั้งหมด และเปิดดู 5 ใบ จะ call ได้ 1 ใบ และ unit ที่ call ลงช่อง rear นั้นจะได้บวก power ตามค่าพื้นฐานเนอะแล้วก็ van นี้ด้วยเนอะ ได้ call rear 1ตัวแล้วก็ power ตัวนั้นก็จะได้บวกด้วย
บวกตามค่าพื้นฐาน
Counter blast 1เปิดเลย unlock เปิด 5 1 2 3 4 5 นี่บวกหมื่นเป็น20,000
อืม
นี่ก็จะบวกหมื่น
ตัวนี้บวกทุกตัวบวกเลยเหรอ
ตัวนี้
ตัวที่ลงมาและตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ตามค่าพื้นฐานแล้วก็สลับก่อน
อืม
นี่20,000หงาย หงายจีชิป อันนี้บายโซน
ไปสู่ข้างนอก
บายโซน บายโซนนี้นี่ อ๋อ อ่ะราชสีห์สีแดงเพลิงโฮเวลนะถ้าเกิดแวนเป็นเอเซลได้หงายกับได้โซหนึ่ง
อืม
ตีเลย20,000
20,000แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้มีอะไรปะ
อันนี้บวกอีกหมื่น 26,000เป็น36,000
อืม อืมไม่ป้องกัน อืม
36,000
36,000ไม่กัดแล้วกัน
สามได้
อืม
หนึ่ง
อืม
สอง
ไม่มีอะไร
ทำได้บอร์ด
ไม่มีอะไรเช่นกัน
ตี 7,000
อ่ะตาย
จบเทิร์น
เอา turn draw สไตล์ สไตล์เป็นนี่ละกันเมทัลพันซาหวังหลง ก็คือถ้าตี vanguard จะ หาเกียรติหนึ่งจาก bind zone เข้ามาได้ เมื่อตี vanguard เฉยๆเลย เมื่อจบการต่อสู้ที่ตี vanguard
โอเค ทำลิฟ
Time Leap ใช้ skill Time Leap
ทำลิฟเข้าไบโซน
เข้าไปโซน
ปึ๊บ แล้วคอ
ได้ call เป็นเกียรติสองเข้ามา อืม ให้โจมตีเลย อันนี้เป็น13,000ตัวอ๋อมันไม่มีอะไรข้างๆตีเลย13,000
ไม่มีแล้ว 5,000 5,000
อ๋อนี่ อันนี้11,000 13,000 18,000
หนึ่งหมื่นสาม 18,000 18,000กาดหมื่น
กับหมื่นนี้ อันนี้28,000
ไม่ป้องกัน
First check heal trigger
ฮิวได้
โอ้เดี๋ยวมันก็จะหายไปหมดเลยนะ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
บวกตัวนี้แหละ Second check
Stand
stand trigger เออวะเราต้องคิดเผื่อ stand เราลืมคิดเผื่อ stand อ่ะไม่เป็นไรบวกพลังคนนี้ แล้วเช็คโอ้
โอ้3 trigger
draw trigger
เข้าไปเลย อ่ะ
เมื่อโจมตีสำเร็จ
เมื่อจบการต่อสู้
เมื่อจบการต่อสู้ counter blast 1แล้วก็เอาการ์ดในใบ soul เข้ามาได้ หรือว่าขึ้นมือก็ได้
อ๋อ
ชวบ
โอเค แล้วก็ข้างหลัง
ตัวนี้เหรอ เกรดเหมือนกันเข้ามา อ๋อ โอเค นำเข้า soul หาตัวที่เกรดเหมือนกันเข้ามาจากกองการ์ดได้ ก็คือเกรด1
แล้วได้จบเพิ่ได้ขึ้นมือไหม ไม่เกี่ยวนะ
จบ turn ไม่มีอะไรแล้วนะ
เข้ามาเฉยๆใช่ไหม
ใช่เข้ามาเฉยๆ
โอเค
เสร็จแล้วก็สลับกองการ์ด หาเกรด1เข้ามาได้ ตัวนี้อะไรนะเมื่อจบการต่อสู้ที่ boost อ๋อทำ leap ได้อีก โอ้ นี่นี่นี่
ทำลิฟต์ตัวเองเหรอที่ Vanguard boost Vanguard ป่ะ
ใช่ อันนี้บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost
ให้ Vanguard หรือว่าให้
vanguard อ๋อ boost vanguard
boost Vanguard นะ boost Vanguard อย่างเดียวใช่ไหม
โถเอ้ย
อ่ะเอาใจตัวไหน
ตัวอื่นมีไหมอ๋อ ต้อง boost vanguard
เนี่ยแล้วก็มี skill ล่างบอกว่าอะไรนะ
ตัวนี้ skill ล่างบอกว่า counter blast 1นำ unit นี้เข้า เมื่อ unit นี้เข้าสู่ rear guard จาก bind zone จั่วการ์ด 1ใบ
อ๋อใบโดนนะ
ไม่มีอะไรหนึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะบวกพลังก็ได้ พลังเยอะๆก็ได้ ไม่ต่างกันละมั้งเนี่ย
อุยต่างไหม11 19 21
อ๋อ ต่าง อ่ะ
<laughs> โอเค
โอเค โจมตีเลย นี่ได้2 trigger
21
เป็น21 22 23
23นี่ก็11 19เป็น21เนี่ย ต่างเลย
ต่าง
อ่ะ
23
ได้ trigger ไหมไม่ได้ แล้วก็อันนี้การ์ด 15,000 21ใช่ไหม
21
โอเค การ์ด 15,000
23
21เท่ากันนี่11
อ๋อ21อ๋อนี่23อันนี้21เท่ากันละ15,000 เท่ากัน
การ์ด 15,000
ก็แล้วคนนี้คนหนึ่งอะ
การ์ดนี่ไงนี่ปล่อยทีนึงการ์ดทีนึง
อ๋อโอเคผ่านแล้ว ไป
Stand and draw นะการได้มือกี่ใบนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบ
สไตล์ คอร์ตบาร์1หงาย เปิด5 1 เอานี้ counter blast นี้ โอเค 2 3 4 5โอ้โห อ่ะคอ PG เนื้อบวก 6,000 6,000
ก็คือบวก2ตัวใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ 6,000 นี่ 6,000 แล้วก็มี Active ใน Drop Zone เนอะเลือกการ์ดใบอื่นจาก Drop Zone 1ใบที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดนี้บาย แล้วเลือกการ์ด2ใบ ใน circle ไกลก็ได้ที่ไม่ใช่ van นำเขาไว้ใต้กอง ถ้าไว้1ใบดู3ใบจะ call 1ใบลงช่อง rear และอีก2ใบไว้ใต้กองอ๋อได้ call ด้วย
ก็คือใน drop zone ใช่ไหม
ใน drop zone จะได้ call นี่ 12,000ใน drop zone เหรอ เดี๋ยวนี่ 12,000โอเค อ่ะ 12,000ก่อนตีข้าง
12,000ตีข้าง การ์ด 5,000การ์ด 5,000แล้วกัน
ตี 32,000
12,000
32,000ตี van
ตีฮิตมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
เข้าเลย
ได้บอร์ดอีกไหม1 PG 2 โอ้
หนึ่ง สอง
PG
โอ้โห
3เฮ้
ได้บอร์ด
ยบอร์ดเอา damage
ดวงสู้ไม่ได้ตรงนี้แหละ ปึ๊บได้หิวด้วย
คิวอีกแล้ว
บวกพลังปึ๊บ
อ่ะ 16,000 counter blast เปิด3ใบ call 1 1 2 3อะไรนี่
<laughs> trigger เพียบ
อะไรนี่
มาผิดเวลา
แล้วเปิดไปก่อนนะ เอา มันตีไม่ได้ด้วยอ่ะ ตอนนี้แล้วก็เมื่อเข้าสู่จากกองเนอะ ใบอื่นบวก 2,000 จนจบ turn ไปกินนี้ตี van ใช่ไหม
หมื่นเท่าไหร่18,000
เอาบวก 8,000
แปดกันหมื่น
โอเคจบ turn
ก็ อ่ะสไตล์
เขายังมีให้เล่นอีกอะ
โอเค
เราต้องออกฮิวแล้วล่ะ
อ่ะ มา เก็บตัวนี้ เดี๋ยวนะ เก็บตัวนี้ เก็บตัวนี้เป็นเกียร์สองตัวหนึ่ง พลังเยอะกว่า นี่11,000ก็ไม่ต่างกันนะ
11,000 เท่ากัน
เก็บเอาตัวเกียร์สามเอ๊ะ เกียร์สามหมดหรือยังเนี่ย น่าจะมีนะ เอาตัวเกียร์สาม จะได้ไง counter blast
บายบายเข้าบายบาย
ออกบาย
ชิบ ได้หงายด้วย
ไง counter blast ตัวนี้14,000เลย15,000 16,000 16,000อ่ะนี่เลย ได้เป็น21โอเค
21อีกแล้ว
โจมตี อันนี้11โอ้21สองข้างเลย ตีเลย
ต้องฮิวแล้วล่ะปล่อย
ปึ๊บ
ขอ3ได้อีกทีนึง
ฮะสามได้ ได้อีกแล้ว ได้หนึ่งอัน ได้หนึ่ง trigger
ได้ถึง trigger นะฝั่งนี้6ได้บอร์ดนะไปต่อไม่ได้นะครับก็
อันนี้ดวงดีกว่า
นะ อันนี้ ก็ตู้ได้นะถ้ามี trigger ให้เล่น deck นี้มี G guard ด้วยนะแต่ไม่มีฮิวให้เราใช้ G guard เลยนะเฮเซลนะครับนะก็ CD09EX เด้อก็ deck ของเกียร์โคนิเคิลนี่ก็เก่งกว่านะไม่เรียกว่าเก่งก็เรียกว่ามี combo ได้หลากหลายกว่านะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดและใช้กดแชร์กด Subscribe นะก็สามารถไปสั่งซื้อสินค้าได้ในเว็บ vgcardshop.com ได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้เนาะ
อ่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย